มิจฉาชีพออนไลน์กันบ้างนะคะทาง
ครับ
รัฐบาลก็มีการมุ่งที่จะปราบปรามแล้วก็ป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ธนาคารพาณิชย์ค่ะออกมาตรการยกเลิกการส่ง เอส เอ็ม เอส แบบแนบลิงก์นะคะเพื่อป้องกันประชาชนถูกหลอกโอนเงินจากมิจฉาชีพค่ะซึ่งเรื่องนี้นางสาวรัชนาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่าตามนโยบายรัฐบาลที่มุ่งปราบปรามและป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีโดยทุกภาคส่วนได้ให้ความร่วมมือนะคะล่าสุดค่ะธนาคารพาณิชย์บางส่วนก็ออกมามีมาตรการยกเลิกการส่ง เอส เอ็ม เอส แบบแนบลิงก์แล้วสิบแห่งค่ะก็คือธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทยธนาคารกสิกรไทยธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกรุงศรีอยุธยาธนาคารแลนด์แอนด์เฮาส์ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะคะธนาคารทหารไทยธนชาติธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะสิบชื่อนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเห็น เอส เอ็ม เอส ส่งเข้ามาแล้วมีลิงก์แนบเข้ามาด้วย และลิงก์และลิงก์แนบเข้ามาด้วยนะคะบอกไว้เลยว่าเป็นของปลอมแน่นอนเพราะว่าตอนนี้เขายกเลิกการส่ง
ครับ ครับ
เอส เอ็ม เอส ที่มีลิงก์มาด้วยแล้วนะคะและธนาคารที่ยกเลิกการส่งอีเมลแบบแนบลิงก์อีกสองแห่งนะคะก็คือธนาคารกรุงเทพและธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะส่วนที่เหลือกำลังดำเนินการอยู่นะคะ ถ้าถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกไว้นะคะเตือนอีกครั้งถ้าประชาชนคนไหนได้รับ เอส เอ็ม เอส หรือว่าอีเมลที่แนบลิงก์ส่งมาโดยอ้างว่ามาจากธนาคารสิบธนาคารที่บอกมาสักครู่
ครับ
อย่าคลิกเด็ดขาดเลยเพราะว่าเป็นการส่งจากมิจฉาชีพแน่นอน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะนอกจากนี้ค่ะรองนายกขออภัยค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังออกมากล่าวอีกด้วยนะคะว่าขณะนี้กฎหมายลงโทษผู้ที่รับจ้างเปิดบัญชีม้าหรือว่าเบอร์ม้านะคะก็คือเบอร์ที่สวมรอยนั่นเองมีผลบังคับใช้แล้วนะคะซึ่งผู้กระทำผิดจะได้รับโทษอาญาหนักจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเลยค่ะรวมถึงผู้ที่ได้เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อขายให้เช่าหรือว่าให้ยืมบัญชีเงินฝากบัตรอิเล็กทรอนิกส์บัญชีเงินอิเล็กทรอนิกส์ตลอดจนหมายเลขโทรศัพท์นะคะก็มีโทษอาญาหนักเช่นกันค่ะก็คือจำคุกตั้งแต่ สองถึงห้า ปีหรือปรับตั้งแต่ สองถึงห้าแสน บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับเลยค่ะจึงขอเตือนนะคะประชาชนคนไหนนะที่ไปรับจ้างเปิดบัญชีให้ไปปิดบัญชีให้หมดเลยสำหรับประชาชนก็ขอให้ตรวจความเคลื่อนไหวของบัญชีเป็นประจำด้วยเมื่อพบความผิดปกติให้แจ้งเจ้าหน้าที่ธนาคารในทันทีนะคะ